วันนี้พาหยางหยางมาเขาเขียวครับ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆเลย เมฆเต็มท้องฟ้าแดดไม่ร้อน วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยน จำหน่ายบัตรเป็นแบบนี้แล้ว ทางเข้า ได้บัตรมาแล้ว โอเค ได้บัตรมาแล้วนะคะ เสียแค่ผู้ใหญ่คนเดียวนะคะ 150 บาท ค่าที่จอดรถ 80 บาท ยังอย่างไม่เสีย หยางหยางมาแล้ว นี่ รู้เสียงอะไรนะ วันนี้พาหยางหยางมาเขาเขียวเนื่องจากว่าอากาศเต็มใจมากทุกคน ลมเย็นมากเห็นได้ยินเสียงลมไหม เสียงลมคือแบบ อากาศดี 26 27 องศา วันนี้วันที่ 5 พฤษภา 9 โมงนิดๆ อากาศดีมากมาก โอ้ลูก ไม่รู้ว่าข้างในมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย เพราะว่าพอ ซื้อตั๋วเสร็จเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบโซน แบบ ของที่ระลึกแล้วก็ร้านอาหาร เหมือนแบบโดนดักไว้ก่อนแล้ว เหมือนมึงต้องเตรียมเสบียงไว้ก่อนนะก่อนเข้าไปอะไรประมาณนี้ เราก็เดินเข้าไป ฝั่งนู้น ออกไปข้างนอก น้องเจอน้องกวาง กวาง เขาทำใหม่ดีมากเลยนะ ดูดิ โอ้ลมเย็นมากเลยวันนี้ โอ้ เซลฟี่กันหน่อย โอ้ <laughs> ขี้กวางมัมมัมใบไม้ ใบไม้ ใช่ใบไม้มันจะข้างบนตรงนี้นะ ไปเราไปเดินข้างในกัน อากาศดีมากๆเลย วันนี้เมฆเยอะมากๆ เหมาะแก่การขับรถชมวิว เย็น วันนี้มาม่าจะพาหยางหยางนั่งรถกอล์ฟชมวิวนะจ๊ะ จำหน่ายบัตรรถกอล์ฟนะคะ 2 ชั่วโมงแรก500มาม่าพาหยางหยางนั่งรถกอล์ฟนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆทุกคน หมายเลข113อยู่ไหนนะ113หยางหยางระวังรถลูก วัน นี้อากาศดีมาก ค่ารถกอล์ฟนะคะ 4 ที่นั่ง550 บาท 2 ชั่วโมง113อ๋อนี่ไงเจอแล้ว พาหยางนั่งรถกอล์ฟแล้วครับแต่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของเขานะ เพราะว่า เขาเคยนั่งที่อื่น ไหน อากาศดีมากทุกคน
ผมยืนหน้าท้องของเขานะครับจะสีขาวล้วนนะครับแล้วก็ในส่วนบริเวณใบหน้าจะสีขาวล้วนนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ
วันนี้ ตำรวจเยอะมาก เขาบอกว่ามีขบวนเสด็จนะคะของ
พอเขาอายุครบ 1 ปีนะครับเขาก็
ฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์มาที่นี่นะคะ
เริ่มทำการออกขนนะครับ พอขนที่ขึ้นมาใหม่ก็จะมีส่วนของลายผ้าดำบริเวณหน้าอกนะครับ
ถึงว่านะคะ ตำรวจ มากมายเหลือเกิน
แล้วก็ขนบริเวณใบหน้าของเขานะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเช่นกันนะครับลงมา
เรามาดูแพนกวินกันลูก
ทุกๆตัวนะครับ เพราะว่านกเพนกวินของเรากลุ่มนี้นะครับ มีทั้งหมด
อันนี
49 ตัวนะครับ
้
ก็จะมีในส่วนของชื่อเรียกทุกๆตัวนะครับ
มาพอดีโชว์เลยตอน
เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
10 โมงนะแพนกวิน
ก็จะโฟกัสว่าใครเป็นใครนะครับ หรือว่าชื่ออะไรนะครับ จากห่วงนะครับ หรือว่าแถบสีที่เราคล้องไว้ที่บริเวณโคนปีกของเขานั่นเองนะครับสำหรับห่วงนะครับ หรือว่าแถบสีนี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะไว้ให้เจ้าที่ของเรานะครับเรียกชื่อเขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
อยากเคยมาแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นยังเด็กมากจำไม่ได้หรอก
ในส่วนของห่วงหรือว่าแถบสีนี้นะครับ จะระบุทุกอย่างที่เป็นตัวเขานั่นเองนะครับ
ว้าว
ไม่ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่พ่อแม่
พาอย่างมาดูแพนกวิน แพนกวิน ได้ไหม ได้ไหม เอาเราจัดทางโน้นแล้วก็มาดู สัตว์แอฟริกาใต้ ว้าว โอ้ นกแก้ว โอ้ ฮู้ฮู้เลย โอ้ของหลง ไดโนเสาร์ เสาของหลง ว้าหยางทำไมสิว้า <laughs>
เราสามารถที่
คาบิบาร่า
บริเวณด้านในนะครับท่านใดนะครับอยากมาถ่ายรูป
อยากร้องเพลงด้วย
นกของเรานะครับเดินกลับเข้าสู่บ้านของเขาบริเวณด้านในนะครับก็สามารถมายืนรออยู่ที่ชั้น5นะครับบริเวณเครื่องบินบริเวณของเราได้เลยนะครับ
<laughs>
เราเปิดโอกาสนะครับให้ทุกท่านนะครับสามารถที่จะมา
ลมเย็นใช่ไหม
ได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ขอขอบคุณ
ทางนี้ทางนี้
ท่านนะครับที่มาร่วมรับชมนะครับกับ World
มองเห็นไหมนะ โอ้นู่นไง
เรานะครับวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมต้นไม้กับ้เรานะครับวันนี้นะครับเรายังเหลืออีกหนึ่งรอบ
โอ <laughs> 想看这个企鹅，企鹅回家了。舞蹈乌龟，乌龟在哪？哦，羊。โอ้太大了啊！ทางนี้ทางนี้ทางนี้หยางหยาง หยางหยางว้าวว้าว
เบาๆอันนี้
宝宝，不要怕啦，它在里面。哎呦！ว้าว โอ้ ลมเย็นมากเลย อยากมีความสุขมากๆ มาแล้วรถมาลูก ป้าเราไปสถานีต่อไป ว้าวยังอยากขับรถ ยังอยากขับรถเหรอ ยังอยากช่วยหมามาขับรถ
โอเค
โอเค
บุ้มบุ้ม
บูบูบู บูบ
ตุนตุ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 
ู อ๋อ警察很多啊ปูนปูน ตำรวจเยอะจังเลย มาม่าสถานีต่อไปฮิปโปโป ฮิปโปโป มาดูฮิปโปโปครับฮิปโปโป ค่อยๆเดินนะครับ ฮิปโปโปอยู่ไหนนะ ฮิปโปโปอยู่ไหนนะ ฮิปโปโปนอนอยู่ โอ้ฮิปโปโป ฮิปโปโปนอนเค้งๆ สถานีต่อไปเรามาดูยีราฟกัน ไม่มีรถ โอเค ข้ามมาแล้ว หมอจอดตรงนี้ มา ทางนี้ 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 โอ้ย วันนี้ลมดี ลมเย็นมากเลย น้องป้าเป้าใช่ไหม อยากข้ามใช่ไหมฮะ 长颈鹿这个叫长颈鹿
โอเค
长颈鹿
นะ อะไรนะ อะไรนะ
โอ้ไหนนะวันนี้อากาศดีดี
นู่นนี่สิ
<laughs> มาแล้ว แวะเติมพลังนิดนึงนะครับ มาซื้อเบอร์เกอร์ มาสั่ง combo 2ไป มีนักเก็ตกับเฟรนช์ฟราย อยากกินได้ด้วย แวะซื้อ เบอร์เกอร์มากินนะคะ อำน้ำมาหม่ำหม่ำมาลูกมา นั่ง นั่งนั่งมาทางนี้ครับ ร้อนไหม งำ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  ไปต่อสถานีต่อไป อ้ำ <laughs> ปัดมือด้วย โอ้ปรบมือ เอาอีก โอเค น้ำ โอ้นก นกฟลามิงโก้ ยังเห็นเพื่อนป๊าป๊าไหมลูกเพื่อนป๊าป๊า เพื่อนป๊าป๊านะ เพื่อนป๊าป๊าอยู่นู่นนะตัวดำๆอยู่นู่น นี่เพื่อนป๊าป๊าเนี่ยตัวดำๆเนี่ยลูก หมี
มาดูตรงนี้ก่อน
หมีเพื่อนป๊าป๊า โอ้ยลมดีดี ลมดีมาก อากาศดีเวอร์วันนี้ สิงโตขาวอย่างครับ นี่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 ลูก เห็นไหม งำงำงำเลย ช้าง อยากกลัวไหมนะ
จะให้กอดบอกได้ค่ะช้างกอดถ่ายรูปค่ะ
กล้าไหมกล้าไหม ลองเอามือไปจับจับหน่อยไหมลองไหมกล้าเปล่า
กอดน้องเบาๆลูกกอดน้องเบาๆกอดน้องถ่ายรูปที่สวย สวยเดี๋ยวน้องใจดีให้รางวัลลูกกอดที่สวย
โอเค โดนตกอันนี้มาแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามมานี่เร็ว หมดยัง คิดถึงป๊าป๊า你好想念爸爸是吧？
爸爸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 爸，嘟嘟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 。
คืออย่างจับดีๆนะ ลูกอีฉันไม่มีอะไรแบบน่ากลัวหรือสะทกสะท้านเลย เริ่มหาว ลมมันเย็น อยากจับดีๆนะกึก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 มาอีกแล้วนะ
1 2 3
1 2 3
2
1 2 3
3
อากาศดีมาก น้องจะนอนแล้ว <laughs> อย่าพึ่งนะลูก น้องจะหลับแล้ว <gasps> ลมดีมาก เย็นเย็น วันนี้คืออากาศดีดี น้องพร้อมที่จะแบบหลับได้ทุกเมื่อตอนนี้ น้องหามุมหลับ น้องบอกหลับไม่ได้ หลับไปแล้ว น้องนอนไปแล้ว น้องนอนแล้ว น้องบอกไม่ไหวแล้ว อากาศดีอย่างนี้ขอหลับก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน การมาเที่ยวเขาเขียวของน้องนั้น <laughs> จุดจบก็คือ <laughs> สลบเลยจ้าหลับ คือนั่งรถกอล์ฟอะลมมันโกกอะ แล้วน้องก็คงไม่ไหวแล้ว กินอิ่ม แล้วก็แบบ ง่วง น้องก็แบบหลับเลยจ้ะ คอห้อย อีแม่ก็ต้องแบกลง ไปคืนรถกอล์ฟเสร็จแบกลง แล้วก็เดินมาที่ลานจอด ไป กลับบ้าน